น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะเนาะ พะแนงไก่จ้ะ เนี่ยเราใส่ปาปริก้าสีแดงแล้วก็สีเหลืองลงไปมันก็จะสวยงามเนาะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเนาะ ลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ วันนี้ Saosurin จะมาทำเอ่อเมนู พะแนงไก่นะคะ อันนี้มีสันในไก่หั่นไว้แล้วนะคะแล้วก็ใส่ปาปริก้าสีแดงแล้วก็ปาปริก้าสีเหลืองนะคะเครื่องปรุงเนี่ยจะมีเกลือค่ะเกลือแล้วก็ พริกแกงพะแนงนะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บเนาะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแล้วก็ใบมะกรูดจ้ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะอ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะกะทิค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะกะทิจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็กะทินะคะเนาะ นี่ ถ้าขาดกะทิไม่ได้นะคะแกงพะแนงเนาะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่กะทิลงไปเลยจ้ะ คนให้กะทิแตกนะคะ ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ ใส่พริกแกงลงไปนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะให้กะทิแล้วก็พริกแกงแตกแตกเอ่อ แตก เข้าหากันจ้ะให้ให้ละลายจ้ะเพื่อนๆจ้ะเนาะ แล้วก็ให้กะทิแตกมันด้วยเนาะนี่ นี่ค่ะกะทิกับเอ่อพริกแกง เข้ากันดีแล้วนะคะเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยจ้ะ ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยนะจ๊ะ ผัดให้ไก่ สุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะให้ไก่สุกก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยใส่ผักลงไปเนาะ แล้วเราก็มาใส่กะทิที่เหลือในกระป๋องให้หมดเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงด้วยจ้ะเนาะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือดก่อนนะคะทิ้งไว้ให้เดือดเนาะให้ ให้ไก่สุกมากกว่านี้ก่อนเนาะ เรามาใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือจ้ะ ก็ใส่น้ำตาลปี๊บจ้ะ คนให้ละลายนะคะ แล้วก็ใส่ปาปริก้าลงไปเลยค่ะ สีเหลือง แล้วก็สีแดงค่ะ ทิ้งไว้สักพักนะคะ ให้ไก่แล้วก็ปาปริก้า สุก เข้ากันนัวๆนะคะ เราก็มาใส่ใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะวันนี้ เมนูพะแนงไก่จ้า ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ Saosurin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ